ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับเดี๋ยวที่มีชื่อว่า Natural Disaster Survival นั่นเองเนาะเออไปคุณผู้ชม let's go ไป อันนี้เหมือนเป็นปั๊มน้ำมันป่ะเออ น่าใช่แล้วปั๊มน้ำมันโอเคไปครับทุกคนไป โอเคนี่คือเราไม่ตายโอเค นึกว่าตายนึกว่าตาย เฮ้ย ขับรถเข้ามานี่ได้ไงอ่ะเฮ้ยไปจอดสิไปจอดรถไว้ข้างนอก จะขับรถเข้ามาทำไม นี่มาร้านอาหารสะดวกซื้อนะเว้ย เราไม่ควรที่จะเอารถเข้ามา ใช่ไหมใช่ครับใช่ครับ เราอุ้ยคนผู้หญิงนี่หว่า <laughs> ใช่ใช่เราควรจะ เอ่อ ไม่รู้สิเอา อะไรวะ เดี๋ยวลองขับรถสิว่าขับรถรถรถเอา ที่เราที่ที่ที่เราจะขับรถก็ขับไม่ได้อีก โอเคคุณผู้ชมนั้นนั้นนั้นเราจะขึ้นไปข้างบนก็ได้เนาะ โอเคผมว่าทุกคนน่าจะตายกันหมดอะ <laughs> เฮ้ยผมยังไม่ตาย ดูดิเลือดผมยังไม่ลดเลยอะ อุ้ย แกมันปูหรือเปล่าเนี่ยไม่เอ้า คนอื่นอะเขาเลือด ลดนะแต่เราอะคือลดก็คือเตาตายเลยเออตายเลย นะครับคุณไดโนเสาร์ โอ้โหมีคนรอดแค่สองคนเนาะโอ้โหเกิน ทุกคนคือแบบประมาณสามสิบคนสี่สิบคนนี่คือแบบหายไปเลยเนาะก็คือ หายไปเลย ไปคุณผู้ชม แผนที่ต่อไปก็จะเป็นแผนที่เอ่อ ไม่รู้สิ แต่ ก็จะเป็นแมปส่วนของแผนที่ Party Palace นั่นเองนะครับคุณผู้ชมไปกัน เมื่อกี้มียิมเมื่อกี้มีคนมายืนข้างๆผมด้วยเนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นใคร ส่วนมากคนเขาก็จะมาแบบมานั่งกันตรงนี้เนาะ ไม่ก็ปีนบันไดขึ้นไปข้างบนตรงนู้นเลยอะเออ นี่ใครเนี่ยโอ้โห คนนี้แอดมาเอ้าอ๋อไม่ใช่มีคน อ๋อคนละชื่อกันแต่ว่าแต่งตัวคล้ายกันมาก แต่ตัวโคตรคล้ายกันเลยอะ ตอนนี้คือแยกไม่ออกคือตอนนี้คือแยกไม่ออกจริงๆว่าใครเป็นใครเป็นอะไรกันแน่อะไรยังไง เฮ้ย ไปคุณผู้ชมคำเตือนภัยพิบัติพายุสายฟ้าอย่าอยู่ที่สูงในที่สูงโอเคงั้นเราจะเข้าไปในบ้านสิครับรออะไรเข้าไปในบ้านเร็วทุกคน เข้าไปในบ้านกันเนาะเพราะว่าในบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ที่โล่งไงเออ ถ้าถ้าโอ้โห คนนี้ก็เต้นเลยนะ เพราะว่าแบบเออเข้ามาเข้ามาในที่ปลอดภัยแล้ว แต่ทุกอย่างที่คิดว่าปลอดภัย ความจริงแล้วมันอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะคุณผู้ชม เออ อันนี้ก็ไม่มีใครรู้ทั้งนั้น แต่ว่า อาจจะไม่อันตรายก็เป็นไปได้ อาจจะอันตรายก็เป็นไปได้เหมือนกัน เออ เป็นไปอยู่สองแบบเลยเนาะ ตอนนี้คือแต่ละคนเข้ามาอยู่ในนี้กันหมดเลยเนาะ คือแต่ละคนเขาแบบ เราเราจะออกไปดูว่าเราจะ โอเคงั้นงั้นเราอยู่ข้างในข้างในดีกว่า เฮ้ย เราว่าเราไม่น่ารอดแล้วอะ เราว่าเราไม่น่าจะรอดแล้วอะ เราว่าเราน่าจะต้องไป คือแบบ โอเคงั้นเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า เออ ให้มันปลอดภัย แต่ว่าความจริงแล้วดูเอ้ยอยู่ตรงไหนก็ปลอดภัยเหมือนกันนี่หว่า จริงๆตอนนี้ โอเค คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย คิดว่าไงก็คงน่าจะตายไปแล้วล่ะ เพราะว่า ตรงนั้นมันเหมือนแบบแบบบ้านมันก็พังทลายลงมาแล้วอะเนาะ โอเค เรารอดมาทั้งหมด ห้าสิบ ภัยพิบัติแล้วเนาะ ได้เป็นแบดเจ็ตนั่นเอง จริงๆก็เล่นมา นานนะ แต่เพิ่งจะแต่เพิ่งจะชนะแค่ ห้าสิบ ครั้งเนาะ นี่ครับก็เป็น สี่สิบเก้า นี่ ห้าสิบแล้ว ห้าสิบแล้ว นี่ครับผมก็อยู่อันดับที่แปดเนาะ เออ ก็ ก็ไม่ได้แย่หรอก แต่ว่าจำนวน จำนวนการที่เรารอดเนี่ยมันน้อยเกินไปไง เออ ข้างหน้าเราจะต้องพยายามให้มัน ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย เออ ก็คือแบบเล่นให้เก่งขึ้น เล่นให้แบบบ่อยขึ้นด้วย เออ แบบนี้ก็อีก ก็แบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ก็ สนุกเหมือนกันแหละ เออ อันนี้ก็ โอ้โห กี่ชั้นวะเนี่ย กี่ชั้น โอ้โห มีให้เราขึ้นไปตรงนี้อีก เกิน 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 โอ้โห แล้วเราจะขึ้นไปไง อ๋อเนี่ย อ๋อเนี่ย เรา เฮ้ย อย่า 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 โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยฮะ จะรอดไหมเนี่ย โอเค อื้อหือ มันเริ่มพังทลายลงมาเรื่อยๆ มันเริ่มพังทลายลง ใช่ ตาย โอ้โห ตายแบบ ตายแบบไม่เหลือชิ้นดีเลย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นเป็นแบบเป็นศพคนแล้วก็เออ แล้วก็ค้างแงะแกะไปเลยอะ ดูสิคุณผู้ชมยังมีคนรอดอยู่เลยตอนนี้คือแบบ โอ้โห นี่เรากากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออใช่เราเราน่าจะกากจริงๆอะเนาะใช่ไหม ใช่ไหมพวกคุณ พวกเราที่ที่อยู่ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเรากากกันหมดเลยโอ้โห คนส่วนมากที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อคนที่แบบ นี่นะครับ คนที่ชนะมากที่สุดเนาะก็คือคุณวิวนะครับ คุณวิว คิว ดับเบิลยู คิว นะครับ ชนะมาทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งเนี่ย เยอะนะ เยอะนะ ดูเราสิ ห้าสิบ เองยังไม่ถึงครึ่งของเขาเลย ไม่ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเราก็ไม่ได้จริงจังกับแบบนี้มากอะเนาะ แต่ว่าก็เล่นแหละเออ แต่ก็ไม่เล่นเอาแบบ บ่อยขนาดนั้นคือแบบเล่นนานๆทีไงแบบนี้ ส่วนมากก็จะไปเล่นพวกแบบ Murder Mystery ทู ไม่ก็แมปอื่นๆ เช่น Brookhaven อะไรนี้มากกว่า โอเค มาคุณผู้ชมเราต้องปีนบันไดขึ้นไปเนาะ โอ้โห ถ้าปีนบันไดสิ โคตรตั้งใจดูเลยว่า มันสูงขนาดไหน โอ้ยมีอีกเหรอ โอ้ รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราจะสูงกว่าเดิมไหมนะ ไปด้วยผม ผมจะปีนขึ้นไปดูด้วยได้ไหมครับ โอเคครับ โอเคครับ ปีนขึ้นมาเลย นี่ไง พื้นที่เขาบอกให้เราเนี่ยไปไปที่พื้นที่ที่สูงขึ้นเนาะ ก็คือพื้นที่นี้แหละ เออ สูงมากเลย สูง สูงที่สุดแล้วเนี่ย ใครอะ โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมเราก็จะยืน เอ เอฟ เค ไว้นะครับ เออ ก็ ไม่แน่ใจกันครับว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ก็ ใครเนี่ย ใครมาก้าวไกลแถวนี้ อันนี้ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะตรงนี้ โอ้โหย <laughs> ผมว่าตายกัน กันเยอะอะตรงเนี้ย ผมว่าตายกันเพียบไปแหละ เออ ตายกัน อือหือ ผมเห็นแล้วแบบ หลายคนน่ะ เออ หลายคน ส่วนน้อยที่จะอยู่ใน ส่วนน้อยที่จะรอด เอาตรงนี้ ส่วนน้อยนะ ที่เขาจะรอดกันเนี่ย เออ เราก็เขาก็บอกว่าให้เราอยู่ อยู่ในที่ที่สูงขึ้น นี่ไง เราก็อยู่กันตรง ตรงที่สูงขึ้น หรือว่าจะไปอีกที่หนึ่งที่เราไม่ได้ไป โอ้ย ส่วนมากก็เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟคนไทยล้วนๆเลยแหละเพราะเจอแต่คนพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไทยเยอะมาก อันดับของเราก็ดีขึ้นนะเว้ยอันดับอันดับของเราอยู่ที่อันดับที่หกนั่นเอง ก็ยังดี <laughs> แต่แต่ก็ยังรอดได้บ่อยเออไปคุณผู้ชมตอนนี้ครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นตาสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เออ มา ก็เป็นด่านเดิมมาแหละ แผนที่เดิมเนาะเออไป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 เพื่อนไป ทุกคนตามมา เราต้องอยู่ในนี้แหละคือว่าอะไรไงเราก็ต้องปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมทุกคน ใช่ใช่เขาบอกว่าอยู่ที่นี่เราปลอดภัยแน่นอนถ้าเกิด ฉันว่าฉันว่าเราเราเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า <laughs> อยู่อยู่ตรงนี้ได้ไหมอะ เกมเอาเปรียบคนอื่นบ้างเลยนะทำไมเกมไม่ขึ้นไปล่ะ ก็ฉันจะอยู่ตรงเนี้ยรู้ไหมว่าฉันอาจจะปลอดภัย ฉันรู้ไหมว่าฉันอาจจะปลอดภัย มากที่สุด นี่ให้ให้หลบวัตถุ เพราะว่ามันเป็นพายุทราย เออ นั่นเราหลบนั่นนั่นนั่นเราจะอยู่ตรงนี้นะไม่รู้กันว่าจะรอดหรือเปล่า นั่นแหละคุณผู้ชม ยืนอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีทางรอดอยู่ดีก็สำหรับนี้สำหรับคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ